บรรยากาศแบบนี้ก็ต่างจากบางจังหวัดที่โควิดตัวเลขพุ่งนะฮะอย่างที่เชียงใหม่ไปดูกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เชียงใหม่เองน่าห่วงนะครับตัวเลขเนี่ยทุบสถิตินิวไฮมากถึง461คนนะครับตอนนี้เตียงผู้ป่วยที่เป็นเตียงวิกฤตเตียงสีแดงเนี่ยเหลือแค่2เตียงนะของจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ยอดสะสมของเชียงใหม่อยู่ที่ 13,829 คนนะครับเตียงแดงอย่างที่บอกมี87เตียงตอนนี้เหลือ85เตียงแล้วก็มีการเพิ่มเตียงผู้ป่วยหนักเนี่ยจริงๆมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ป่วยก็ยังเพิ่มขึ้นแล้วอุปกรณ์เพิ่มแล้วบุคลากรก็ต้องเพิ่มด้วยครับต้องเพิ่มแพทย์เพิ่มบุคลากรรักษาผู้ป่วยหนักมากขึ้นด้วยวันนี้มีผู้เสียชีวิต2คนนะครับโรงพยาบาลสนามมีผู้นอนรักษาตัว853คนโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ ผู้ป่วยก้าวกระโดดขึ้นมามากถึง 1,421 คนนะครับแล้วก็มีการส่งตัวไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดด้วยอีก86คน วันนี้ครับยังมีพ่อค้าแม่ค้าตลาดต้นลำไยและตลาดวโรรสตลาดชื่อดังของที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับก็พา ทั้งพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนที่ยังไม่ได้ตรวจแล้วก็บุคคลในครอบครัวเนี่ยนะฮะเข้าทำการตรวจด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยนะฮะที่เดินทางเข้าไปในตลาดทำความสะอาดฆ่าเชื้อหลังจากถูกปิดตลาดมา3วันนะครับจะมีการเปิดตลาดให้ค้าขายวันพรุ่งนี้นะฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีใบตรวจหาเชื้อมายืนยันผลหรือว่าการฉีดวัคซีนเข็มแรกมาแล้วถึงจะสามารถเข้าไปค้าขายได้นะครับทางสำนักงานควบคุมโรคที่1เชียงใหม่เองก็ต้องเอารถชีวนิรภัยพระราชทานไปจอดหน้าตลาดเพื่อตรวจหาเชื้อแล้วก็ต้องออกใบรับรองผลการตรวจ ก็จะออกมาเร็วเพราะว่าใช้การตรวจแบบ ATK ด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นเจอผู้ค้าเนี่ยเป็นบวกถึง7คนนี่คือเป็นการตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะแล้วสำหรับการตรวจเพิ่มเติมที่เป็น RT-PCR วันนี้ผลก็จะออกพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ระหว่างการรอผลซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้รถของโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ ส่งกลับบ้านไปตามอำเภอต่างๆนะครับเพราะว่าในกรณีของการนั่งรถโดยสารกลับเองเนี่ยกลัวว่าอาจจะเป็นการทำให้มีเชื้อกระจายได้และถ้าผลตรวจพรุ่งนี้ออกมาเป็นบวกเนี่ยก็ต้องให้ไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลสนามตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิดเพราะว่าธรรมชาติของคนที่ค้าขายโดยเฉพาะที่เชียงใหม่เองเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในตัวเมืองกันเขาอยู่ออกไปรอบนอกต่างอำเภอกันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ